สวัสดีครับผมชื่อวุดดี้ชลบุรีนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปความรู้ล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้อารัมภบทอะไรมากมายนะครับผมเพราะพระผมเยอะนะครับผมพระที่ผมซื้อมาในวันนี้นะครับผมแล้วก็มีเวลาว่างเว้นสักนิดนึงเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้บอกว่าอย่างนี้หลวงพ่ออะไรแบบนี้บล็อกอะไรยังไงเอาแค่ว่าแบบถนัดของผมแล้วกันนะผมจะซูมรูปให้ดูแล้วก็ชี้ๆเลยนะเพราะว่าพระมันเยอะมันจะได้ไปไวๆจากที่ได้ความรู้แค่40แค่50เนี่ยจะได้ความรู้สัก80 90นะครับผมเพราะว่าพระเนี่ยมันหลากหลายถ้าผมมามัวมานั่งบอกว่าอันนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้เล่น 30,000 แบบนี้น้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับเล่น 15,000 อะไรอย่างเงี้ยผมเอาว่าเพื่อนๆจดจำภาพถือว่าดูให้เป็นความรู้ดูเป็น guideline ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาซื้อผมหรือขายผมนะครับผมดูเพื่อเป็นความรู้ไว้อ้างอิงในการซื้อขายหรือว่าเรามีพระอยู่เราจะได้รู้ว่ามูลค่าประมาณเท่าไหร่พระทั้งหมดวันนี้ผมซื้อมาประมาณ2ล้านกว่านะครับผมแต่ว่ากระจัดกระจายกันบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะเอาพระที่จับต้องได้แล้วกันนะครับผมอ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมแผ่นให้ดูเต็มๆก่อนนะ อย่างนี้ก็เหรียญชลบุรีนะครับผมหลวงพ่อแก้วอย่างนี้ก็ 4-5 พันตอนนี้ราคาลงมากนะครับผมแบบนี้ก็พอเงินไม่ใช่ปี 15นะเป็นออกวัดอะไรบางกระทิงวัดอะไรไม่รู้อะอย่างนี้ก็ 2,000 บาท นะครับผมอย่างนี้ก็ปูโต๊ะ อันนี้ก็ 10,000 บาทเนื้อเงินอย่างนี้ก็สวยๆก็เป็นแสนแต่ว่าสภาพนี้ก็ไม่ถึงนะครับผม 60,000 เอาว่าผมบอกราคาอย่างเดียวแล้วกันนะอย่างนี้ 50,000 บาท 60,000 5 ถึง 60,000 อย่างนี้ก็หมื่นนิดๆอย่างนี้ก็ปกปูโต๊ะอย่างนี้ก็หมื่นนิดๆนะครับผม10,000บวกลบ เหรียญ อย่างนี้ก็ 12,000 13,000พร้อมทอง เหรียญปุถิมเจริญพร นะครับผมแบบนี้พระทำผิวมานะแบบนี้ก็แสนแสนนิดๆเลย120,000 130,000พร้อมตลับนะครับผม แบบนี้ก็ไม่แพง อันนี้ก็ 2,000 แบบนี้ก็ 2,000พระสุดนี้ก็ 2,000 อย่างนี้ก็ 8,000 ถึง 10,000 นะครับผม อย่างนี้ก็น้ำเต้า พระสดแบบนี้รุ่นแรกนะครับผมนี้ก็ 15,000 20,000 ไม่รู้ว่าจะเละหรือเปล่านะเพราะว่าผมมองว่าอย่างเงี้ยมันดูแล้วเข้าใจง่ายดีแต่ว่าลองดูอย่างนี้ก็ปุทวด24อย่างนี้ก็ 5,000 6,000 เหรียญปุโต๊ะก็ 8,000 ตามสภาพปุทวด24อย่างนี้ก็เนื้อเหลืองนะครับผมแบบนี้ก็ 4,000 3-4,000 บาทเหรียญอาจารย์ฟั่น รุ่น9นะงามเอก แบบนี้ก็ 25,000 30,000 นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะ อ่ะไปถัด2อย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้ก็ชินราชอินโดจีนก็ 6-7 พันนะครับผมแบบนี้ก็กิ่งแบบนี้ก็ 1,500 2,000 รูปปูเผือกแบบนี้ก็ 3,000 บาทนะครับผม พอลีก็ 3-4 พัน กิ่งอย่างนี้ก็ 2-3 พันนะครับผมเด็ดโตอย่างนี้ก็1,000อ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้นะอ่ะโอเค อันนี้ก็ชุดหลวงปู่เรืองอย่างนี้ก็ 3-4 พันนะครับผม ปู่หงอย่างนี้ก็ 1,000 กว่าบาท แบบนี้ก็1,000 กว่าบาทเนื้อเงินนะครับผมแบบนี้ก็หลักร้อย 700-800ส่วนพระพวกนี้ก็เฉลี่ยแล้วองค์ประมาณ1,000 2,000อันนี้ก็คชสาร ปู่ทวดคชสารหมู่ทวดอย่างนี้ก็ 7-8 พันนะครับผม งาอย่างนี้ก็ซื้อมา 20,000นะครับผมงาอย่างนี้ซื้อมา 20,000เหรียญพ่อมุ้ยก็ 6-7 พัน เม็ดแตงก็ 8-9 พันปูเผือกนี้ก็10,000 กว่านะครับผมอย่างนี้ก็พ่อผมก็หมื่นบวกลบพ่อเงินก็ 20,000 กว่า พ่อคิงก็ 2,000นะครับผมพวกพระเล่มทองนี้เล่นมั่งไม่เล่นมั่ง
Okay.
พ่อเนื่องก็ 10,000นะครับผมตามสภาพเม็ดแตงก็ 10,000โสธรอะไรพวกนี้ก็ไม่แพงนะครับผม อย่างนี้ก็จะเป็นรูปพรรณรูปพรรณก็คือจะเป็นพระ ขายไม่จบบ้างนะครับผมเป็นพระเก่าไม่รู้ที่ไม่รู้ทางบ้างมั่ววัดบ้างมั่วอะไรบ้างอย่างนี้แต่ว่าในวงการก็ถือว่าซื้อหากันอย่างนี้ก็เป็นพระประมาณหลักพันบาทบวกลบหมดทุกองค์นะครับผม อย่างนี้ก็หลวงพ่อเกษมทองคำอย่างนี้ก็ 2-3 หมื่นนะครับผมอย่างนี้ก็10,000 กว่าเป็นเนื้อทองคำแต่ว่าไม่เล่มนะ พ่อไป อย่างนี้ก็ 25,000รุ่น2นะครับผมราคาที่ซื้อกันจริงขายจริงนะปุโตก็องค์ละ10,000 กว่า นะครับผมปุโตงี้ก็องค์ละ10,000พ่อแดงก็ 2-3 พันพ่อมุยก็ 5-6 พัน รูปพ่อพิงงี้ก็หายากนะครับผมก็ 7-8 พัน ปู่ทวด05อย่างนี้ก็ 30,000 บวกลบ ปู่โต๊ะอย่างนี้เนื้อผงใบลานอย่างนี้ก็ 30,000 40,000นะครับผม นี่ก็เหรียญองค์พ่อก็10,000 กว่าบาท ปู่โต๊ะอย่างนี้ก็ กรรมฐานนะครับผมแบบนี้ก็ 30,000 2-3 หมื่น ปู่บุญกิ่งปู่บุญอย่างนี้ก็ 20,000 บวกลบพอคล้ายก็หลักพันนะครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะ อีกสัก 2-3 ถาดแล้วกันนะอย่างนี้ก็ทองคำขายราคาทองอย่างเดียว10,000 กว่าบาทนะครับผมแบบนี้ก็หลวงพ่อเกษมก็
Okay.
2-3 หมื่น แหวนวัดยานเสนนะครับผมแบบนี้ก็ราคาทอง 50,000 บาทบวกลบ บวกหลวงพ่อเกษมทองคำก็10,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้ขี้เกียจแกะนะดูแค่เป็นไกด์ไลน์แบบนี้ก็โสธรนี้ก็พระขายทองอย่างเดียวก็ 4-5 พันนะครับผม แบบนี้ก็พระองค์ละ1,000 กว่าบาทองค์ละ1,000 กว่าบาทพวกนี้ก็หลักพันหมด เนี่ยหน้าพระอย่างนี้คือพระหลักพันนะครับผมอย่างนี้พระหลักพัน 4,000 2,000 1,100 800 1,500 4,000อยู่ในเล้งนี้นะครับผมถาดนี้นะ เพื่อนๆดูนะถาดนี้หลักพันหมดนะครับผมพวกปุโตะนี่ก็ 2-3 หมื่น 20,000 กว่านะครับผมปุโตะก็ 20,000 บวกลบ อันนี้ก็พ่ออิฐวัดจุฬามณีรุ่นแรกแบบนี้ก็10,000มีทองนะครับผมปุโตะก็ จะลอยอย่างนี้ก็10,000นะครับผมอย่างนี้ก็ประจำวันอย่างนี้ก็องค์ละ 7-8 พันพร้อมทอง ปุโตะอย่างนี้ก็ 2-3 หมื่นนะครับผมอย่างนี้ก็10,000โสธรอย่างนี้ก็ราคาลงนะครับผมแบบนี้ก็ โสธรก็ประมาณสัก 5,000 6,000 พวกนี้ก็เป็นพระหมื่นหมื่นหมื่นนิดๆหมื่นขึ้นหมดนะครับผมพร้อมทองนะ เพื่อนๆดู นี่นะโอเคเป็นพระหมื่น พวกตะกรุดพอทบก็ขายจบมั่งไม่จบมั่งอย่างนี้ก็หลักพันนะครับผม ปู่แพ้วองค์เหลืองอย่างนี้ก็ หมื่นบวกลบนะครับผมพวกนี้ก็เป็นพระหลักร้อยปลายๆนะอย่างนี้ก็ในหลวงนี่ก็พันหนึ่งพระสุดนี่ก็
Okay.
2-3 หมื่น นะครับผมแล้วก็ พระแชมป์นี่ก็ 2-3 พันนะครับผม ที่เหลือเป็นพระหลักพันหมดอย่างนี้คือพระหลักพันแต่เป็นพระขายได้หมดนะครับผมอย่างนี้บางอย่างนี้ก็พวกอย่างนี้ก็หลักร้อยปูดุลนี่ก็พันนิดๆนะครับผม พวกกิ่งอย่างนี้ก็หลักพันนะครับผมพระหลักพันหมดเลยเป็นพระหลักพันหมดเลยปูทรงปูสีอย่างนี้ก็1,500 2,000นะครับผมเต่าสุขใจก็สภาพนี้ก็ 3-4 พัน นะ เป็นพระหลักพันหมดนะดูหน้าพระอย่างเดียวแล้วกันนะอย่างนี้เป็นพระหลักพันหมดนะครับผมเดี๋ยวเอาแค่นี้พอนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวแล้วเดี๋ยวมันเว่นเวอร์นะครับผม นี่อย่างนี้พระหลักพัน พอทบอย่างนี้ก็ 5-6 พันนะครับผม ปูทิมแม่น้ำคูอย่างนี้ก็สภาพนี้ก็ 8,000 บาทนะครับผม พอป่านอย่างนี้ก็ซื้อมา 70,000นะ นี่เพื่อนๆดู นี่ก็องค์ละ1,000 3,000 2,000อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆพอเป็น guideline พอเป็นกระแสพระจริงๆมีเยอะนะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวยาวไปแล้วเดี๋ยวมันไม่กระชับเอาแค่พอสังเขปประมาณนี้หน้าพระเนี่ยเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาให้ดีอาจจะยังไม่ต้องรู้ราคาเป๊ะปะเป๊ะปะเอาว่ารู้ว่าไม่โดนหลอกกันหนึ่งสำคัญนะครับผมสองดูคนให้ออกเนี่ยส่วนเรื่องราคาเนี่ยไม่ต้องห่วงให้ดูแค่เป็น guideline ว่าพระแบบนี้นะขายได้นะแต่อยู่ใน rate หลักพันหลักอะไรยังไม่ต้องไปบอกว่า 7,500 4,500 องค์นี้ 35,000 ยังไม่ต้องไปเป๊ะเอาแค่รู้ว่าพระแบบนี้เล่นหลักหมื่นพระแบบนี้เล่นหลักพันเอาแค่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยจำง่ายนะครับผมสำหรับชาวบ้านนะจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วพระที่เล่นหากันเนี่ยไม่ได้มีแค่3วัดมีแค่4หลวงพ่อไม่ได้มีแค่60เกจิไม่ได้มีแค่400วัดนะครับผมพระในประเทศไทยเนี่ยมีเล่นกันมากมายหลายรุ่นแต่ละวัดก็มีอีกเป็น100รุ่นเป็น40รุ่น30รุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันเล่นถูกเล่นแพงเหมือนกันมีเนื้อเงินมีเนื้อพิเศษมีความสวยเรื่องตัวแปรในเรื่องราคาเนี่ยมากพอสมควรนะครับผมดังนั้นการที่เราเป็นชาวบ้านแล้วจะเรียนรู้ขนาดเป๊ะๆนั้นน่ะ
Okay.
มองว่าเป็นเรื่องยากแต่แค่ให้เรารู้ไว้เป็นเกราะป้องกันตัวให้รู้ไว้ว่าพอเป็น guideline ว่าหน้าพระรูปร่างทรงประมาณนี้มันเล่นหลักพันแบบนี้เล่นหลักหมื่นหรือนี่เล่นหลักแสนให้รู้ไว้เป็น guideline นะครับเพื่อนๆก็พอสังเกตถือว่าเป็นคลิปความรู้อาจจะไม่ได้โฆษณาตัวเองอะไรนะครับผมช่องทางการติดต่อผมเนี่ยถ้าจะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่นะเบอร์โทรผม 0923131331 ออฟฟิศมาเปิดวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับผมเปิด
Okay.
11 โมงถึง 4 โมงเย็นซื้อพระผมซื้อไม่กดราคานะครับผมแล้วก็ผมซื้อตามราคาที่เล่นหากันจริงไม่ต้องมาบอกราคาผมไม่มาถามว่าพี่พระเล่นเท่าไหร่นะครับผมไม่มีอย่างเชิงราคาเดียวเอาว่าเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปค่อยโฆษณาตัวเองแล้วกันนะครับผมเอาว่าเป็นคลิปความรู้ดูให้พอเป็นกระแสพอไม่อยากให้ยาวมากนะครับผม ID Line แอดแล้วก็เลข3 4 ตัวแล้วก็ตัว A นะครับผมตั้ง
Okay.
GPS ว่า วุดดี้ชลบุรีทุกวันอังคารวันพุธจะหยุดเพื่อไปซื้อพระในกรุงเทพนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันต่อใน EP ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพาลิซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ